ทุกคนอาจจะถามนะว่านี่คืออะไร ใครที่กินแคมปัสจะรู้นะครับ ก็คือสะสมการ์ดมาสค์ไรเดอร์จิโอ ผมได้มาหลายใบหนึ่งใบสองใบอ่ะสามใบอ่ะสี่ใบอ่ะห้าใบอ่ะหกใบ อ่ะเจ็ดใบอ่ะแปดใบอ่ะเก้าใบอ่ะสิบใบสิบเอ็ดใบสิบสองใบ สิบสามใบสิบสี่ใบสิบห้าใบสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามสิบสี่ตัว ผมจะมาแนะนำตัวละครที่ผมมีนะครับ อันนี้ก็คือผมเพิ่งร้องเพลงเสร็จเมื่อกี้ จี โอ จี โอ หมายเลขเก้าก็คือ จี โอ ที่ใช้ดาบ จี โอ หมายเลขสิบก็คือ จี โอ ที่ใช้ปืน แล้วก็ Kamen Rider จี เอ็น ก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่มันมีการ์ด แล้วก็ Kamen Rider Wolf เวอร์ชันชิโนบิ Wolf ก็คือ Woz นั่นแหละ Kamen Rider Woz ในร่างชิโนบิก็คือตอนที่ได้ ชิโนบิ Woz มา
อ่ะไม่ปิดวิดีโอ
ชิโนบิ Woz ก็คือ ตัว Woz ของชิโนบิ ก็คือก่อนที่จะได้ชิโนบิ Woz มาก็คือเป็นร่างแบบนี้อยู่ Woz ชาโนบินี่แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ก่อน แล้วก็ได้พลังมาจากชิโนบิ ก็คือตอนที่โซโกะฝันเห็นนั่นแหละครับ ชิโนบิวอส ก็คือจะเป็นรูปร่างเหมือนนินจาใส่เสื้อสีม่วง แคปบอม ชิโนบิวอส วอส ชิโนบิวอสหายแป๊บหนึ่งนะครับ ผมมีเยอะเกินหาไม่เจอ ไหนไหนไหน ละละละเลเอชา มัวชา อ๋อ ลืม ผมมีอีกอันหนึ่งครับ เก้าใช้ดาบผมมีวอสสามตัวเลย วัดสอง
ไอ้บอลเมกี้มาอันนี้ให้เมกี้นะ
อะไร แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อยู่ไหน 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 นี่ ผมน่าจะมีสองตัวนะ นี่นะคะ Shinobi Wars ต่อไปก็คือ Wars ของคิไค ก็คือ Password นั่นแหละครับ ที่ จี โอ มันไปซ่อมให้ ให้ ไอ้นั่นนะครับ ให้ Kamen Rider คิไคอะครับ จะหาไม่เจอ เจออยู่นะนี่ไง เจอแล้วครับ Kamen Rider Wolf ในร่าง Wars กับในร่างของคิไค จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็สะสมจะจบแล้ว Grand Zi-O มาแล้วมาแล้วพี่ Zi-O ของเรา Grand Zi-O Mask Rider Grand Zi-O ก็คือรวมร่างของ Mask Rider ทุกตัว เข้าไปในร่างเดียวกันแล้วสามารถเรียกทุกคนออกมาได้เลย แล้วบนหัวถามว่ามันคือตัวอะไร ก็ต้องเป็น Zi-O สิครับ ชื่อก็บอกว่า Grand Zi-O ก็ต้องเป็น Zi-O เออ ใครโง่ถอดที่ใคร อันนี้ก็คือ Flash Another Flash ก็คือ Another ที่มีเป็นตัว Flash Flash นะครับเดี๋ยวผมหาตัว Flash ให้ดู ผมมี Kamen Rider เอ้ย ผมมี Mask Rider ผมมี Another Rider อยู่แค่สี่ตัว เพราะผมได้แต่คนนี้ไง ผมจะหาให้ดู Flash นี่ครับ ใครๆก็น่าจะรู้เนาะ นี่ นัวชาอ๋อดูท่าจะไม่ทัน อ๋อรู้แล้วผมมีห้าตัวห้าตัว นี่ครับ Flash ที่แท้จริง กับใบหน้าของ Another Rider Flash ที่แท้จริงคือแบบนี้นะครับ นี่ที่ทุกคนเห็นว่าเงาวับก็เพราะว่าผมเปิดไฟอยู่ แล้วดูด้านหลัง อาดมาก ด้านหน้าก็สะอาด แล้วนี่ก็คือเข็มขัดนะครับ เปรียบเทียบกัน ชึบ เวลาเอามาเปรียบเทียบกันแล้วเข็มขัดจะเหมือนกัน ก็แปลว่าเป็นตัวเดียวกัน ครับ ตาก็เหมือน <laughs> เนี่ย ตาสีเหลืองเหมือนกันเลย แต่ก็สามารถโคตรลงได้ด้วยดี เพราะเกสเอา เอาวอสของแฟลชมานะครับ ต่อไปก็คือ Mask Rider Bill ลูโต เฮ้ย ขอเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้น่าจะโหด Mask Rider กิง กิงกา คน พลังโจมตีสูงมาก จะบอกว่าสูงกว่า จี โอ Defense ก็สูงกว่า จี โอ สูงกว่าทุกตัวที่ผมรีวิวไปเลย Grand จี โอ อ่ะ Grand จี โอ ก็ เกือบเกือบจะถึง Grand จี โอ แล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้แกรนจีโอได้แกรนจีโอชนะแกรนจีโอชนะครับ ก็คือ Attack ของแกนจีโอแปดหน่วยสิบร้อยพันหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแปดหมื่นของกิงกะ สองหมื่นสามพันครับสองหมื่นสามพัน เป็นไงล่ะทุกคนอึ้งเลยสิเดี๋ยวผมมารีวิวต่อนะครับแต่ว่าจบไปแค่นี้ก่อนผมเหนื่อยแล้ว ใครที่ชื่นชอบก็อย่ากดละก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ